ตามไปด้วยน้ำจิ้มสุกี้ สวดจัดจ้านไปเลย เอาเต็มๆ เต็มชาม บิ๊กๆ จัมโบ้เลยครับ ตามด้วยปลาหมึก ชิ้นปลาหมึก โอ้โห เต็มถ้วยเต็มชาม ล้นๆ เลยครับ โอ้โห ชามบิ๊กๆ เลยครับเนี่ย โอ้โห ล้นถ้วยล้นชามเลยอะ ฮอทดอกก่อนเลย ก่อนที่คนเข้ากันเนาะ เยอะมาก โอ้โห กินจัดเต็มเนี่ย ล้นกระเพาะเลยครับเนี่ย สีสันสุดยอดมาก พ่อแม่พี่น้อง มากินแซ่บๆ เมนูบ้านๆ นำกันมื้อนี้ครับ นู่นแล้ว พริกผัดหมู นู่นเนี่ย พริกผัดหมูเนาะ ตามเมนูบ้านๆ นี่ดอกสะเดาลวก เก็บมาจากสวน จากนา ข้าวสวยร้อนๆ มา จัดเต็มกันไปเลยนี่เนาะ กินง่ายๆ หยิบมือเต็มๆ พริกผัดหมู กินเข้ากัน ของแซ่บ ของชอบผม สุดยอด อื้อหือ แซ่บนัว แซ่บนัวครับ ตามด้วย นี่ พริกผัดหมู อื้อหือ เข้ากันดีครับนี่ แซ่บมาก อื้อหือ ดอกสะเดาลวกเนี่ย กินทั้งต้น กินทั้งดอก ว้าว กินดอกดีกว่าเนาะ หยอกกันเล่น ซัดเต็มๆ แค่แซ่บออเดิร์ฟเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปิ๊ง อื้อหือ เข้ากันดีมาก กับพริกผัดนี่ครับ ว้าว ผัดพริกเนาะ คำใหญ่ๆ โตๆ ก่อนหิวก่อนกินจัดเต็ม มื้อนี้ครับ นัวๆ มาครับผม พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินแซ่บๆ นำกัน ก็จะมีนี่ครับ ต้มเนื้อขม นี่ก็ต้มแซ่บปลานิลนี่ครับ ใส่ใบผักขะแยง นี่ก็ใบผักขะแยง มากินแกล้มกับผักสะเดาลวก ว้าว มาจัดคำแรกก่อนเลย อุ้ย เอาใส่เลยครับนี่ ใส่เนื้อ ใส่เนื้อวัว อื้อหือ สุดยอด จัดจ้าน จัดจ้าน ขมๆ พอดี เผ็ดๆ นัวๆ ดอกสะเดากินแกล้มลงไปเลย อื้อหือ ถูกกัน ถูกกัน ตามชอบ ผมชอบขมๆ นี่ครับ นี่ครับ ต้มแซ่บปลานิลใส่ผักขะแยง กลิ่นหอมขึ้นมาเลย ชวนหิว ชวนแซ่บครับ อื้อหือ จัดจ้าน สุดยอด ตามความหิวเลยมื้อนี้ แกล้มกับ นี่ครับ ดอกสะเดาเนี่ยมา เอาก้านใส่ลงไปเลยเนี่ย อื้อหือ จัดจ้าน จัดจ้าน ว้า ซดตามลงไปด้วยน้ำนี่ จัดๆ นัวๆ พร้อมพริกเม็ดต้มแซ่บปลานิลนี่ครับ กลิ่นหอมของผักขะแยงนี่ สุดยอด อื้อหือ สมหิวสมอยากเลยครับ พร้อมตักข้าวสวยร้อนๆ ใส่จาน หรือถ้ามีข้าวเหนียวเนาะ ก็มาตุ้ยมากินแซ่บๆ ซดน้ำตามลงไปนี่ แซ่บนัวขนาดครับมื้อนี้ สมหิวสมอยากเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง